ข่าวร้ายคนมักง่าย ไฟเขียวกทมเก็บซากรถจอดไปขายได้ทันทีไม่ต้องรอเจ้าของ จากกรณีปัญหาประเด็นข้อกฎหมายจากนโยบายการกำจัดรถเก่าที่จอดในที่สาธารณะและกรุงเทพมหานคร มีนโยบายยกออกทันที ก่อนมีข้อสงสัยว่าจำเป็นต้องจอดรอเก็บไว้ เพื่อรอเจ้าของมาไถ่คืนหรือไม่ ล่าสุด คณะกรรมการกฤษฎีกาชี้แจงแล้ว ยืนยันไม่ต้องเก็บขายทิ้งได้เลย เอาเงินมาเก็บแทนได้ โดยทางด้านรองผู้ว่ากทมยังได้โพสต์เล่ารายละเอียดเรื่องนี้ว่า ข่าวดีสำหรับคนกรุงเทพข่าวร้ายของคนมักง่าย ในส่วนของประเด็นข้อกฎหมาย สรุปคือสำนักงานเขตสามารถขายเอาไปเป็นเงินมาเก็บไว้แทนได้เลย ซึ่งทางกรุงเทพมหานครไม่ต้องมีภาระในการหาสถานที่เก็บรักษาและหาคนดูแล และยังจะได้ร่างระเบียบค่าขนย้าย และเก็บรักษาก่อนขายทอดตลาด โดยหักจากที่ขายทอดตลาดได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้เอกชนที่มีใบอนุญาตกำจัดขยะอุตสาหกรรมมาเป็นพันธมิตร โดยจะให้เจอกับเจ้าของซากรถในกรณีต้องการขายเอง แต่ไม่รู้จะหาใครรับดำเนินการ สามารถคุยกันเองได้โดยตรง